ต่อไปเรามาพบกับประกาศกระทรวงศึกษา เรื่องการกำหนดและแก้ไขเปลี่ยนแปลงเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานะคะของเก่ามันมาใช้นานเลยนะคะประกาศกระทรวงเรื่องการกำหนดเขตพื้นที่มัธยมนะตั้งแต่ปี53นู่นนะที่เราแยก นะคะแล้วก็เลยมากำหนดเขตใหม่ทีนึงก็คือปี54นะคะเพื่ออะไรเพื่อบริหารและจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับมัธยมให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเกิดประโยชน์สูงสุดนะของทางราชการ ก็เลยอาศัย อำนาจนะมาตรา 5 แห่งพรบการศึกษาชาติปี 42 แก้ไขเพิ่มเติมนะคะแล้วก็พรบว่าด้วยการบริหารราชการกระทรวงแก้ไขเพิ่มเติมนะคะก็เลยกำหนดเขตพื้นที่ใหม่ดังนี้เขาก็บอกว่าประกาศกระทรวงเรื่องการกำหนดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉบับที่ 2 ปี 54 ประกาศนะล่าสุดนะ 29 นะคะกำหนดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมและที่ตั้งสำนักงานเขตมัธยมจำนวน 62 เห็นไหมเราใช้ประกาศกระทรวงปีอะไรนี่ตัวนี้นะคะนี่ของปี 54 นะคะแก้ไขนะคะอันนี้เขาก็มาเมื่อ 17 กุมภาพันธ์ประกาศและกิจจาถูกไหมเขาแก้ไขตัวนี้ใหม่กำหนดเขตตัวนี้ใหม่ดังนี้ 62 เขตเนาะก็มีเขตมัธยมดูนะกรุงเทพเขต 1 เห็นไหมไล่ไปนะคะเอาต่อไปกรุงเทพมี2เขตเขต 1 กับเขต 2 คุณดูนะทีนี้ก็มาเป็นไล่ตามอะไรรู้ไหมพยัญชนะนี่มาการ กรุงเทพ 2 ครั้งแล้วก็มากาญจนบุรีแล้วก็มากาฬสินธุ์ดูนะมันไม่เยอะหรอกแล้วก็มาเป็นมัธยมกำแพงเพชรนี่ มัธยมขอนแก่น มัธยมจันทบุรีตราดอันนี้เล็กนะคะ มัธยมฉะเชิงเทรา มัธยมชลบุรีนะเป็นสำนักงานเขตนะเอาแล้วก็มาเป็นชัยภูมิ เชียงรายเชียงใหม่ดูคร่าวๆนะคะเชียงใหม่ตรังนะเขาเอาตังเอาต่อเต่านะตังกับกระบี่แล้วก็ตราดเห็นไหมนครปฐมเรานครพนม นครราชสีมานครศรีธรรมราชนครสวรรค์19แล้วไล่ไปนะคะอันนี้ก็นนทบุรีเลือกเอานะคะเราจะไปสอบที่ไหนนะนราธิวาสก็ได้ไปเร็วดีนะสอบติดไปเลยเนี่ยไปได้เลยนะคะลดหย่อนระยะเวลาด้วยนะน่าน บึงกาฬนะคะสมัยแม่บรรจุบึงกาฬเนี่ยกันดารจัดนะบึงกาฬยังไม่ได้เป็นจังหวัดบึงกาฬนะเป็นเขตหนึ่งของหนองคายนะบึงโขงหลงอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็มัธยมปทุมธานีประจวบมัธยมประจวบปราจีนอยู่นะปัตตานีอันนี้ก็น่าไปนะปัตตานีนะมัธยมปัตตานีนะพระนครศรีอยุธยานี่มัธยมพะเยานะคะนี่อันนี้เรียงเลย3จังหวัดนะพังงาภูเก็ตระนองเล็กมันเล็กนะคะ พัทลุงดูนะพิจิตรนะได้ไปพิโลกไปแล้วเพชรบุรีเห็นไหมเพชรบูรณ์แพร่ไม่ให้ดูเรื่อยไปเรื่อยไปยะลาร้อยเอ็ดไม่พูดถึงละไปเรื่อยๆให้เจอโจรสุดท้ายสุพรรณอยู่ไหนโอ้เจอแล้วเจอแล้วถึงไหมสิงห์บุรี อ้าวนี่ เห็นไหมมัธยมสุพรรณบุรีท้องที่กับสุพรรณ นะสำนักงานเขตเนี่ย ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง ท้องที่นะคะ มา59 60 61 62เอาล่ะสุดท้ายเห็นไหมมัธยมอุบลราชธานีอำนาจเจริญสุดท้ายเลย62นะคะสถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสังกัดมัธยมเดิมตามประกาศกระทรวงเดิมนะคะก็อยู่ตามเก่านะคะอันนี้ตัวที่มาใหม่ขยายออกพื้นที่มันก็ให้ใช้ตามนี้นะคะเอาล่ะที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่มัธยมใดก็ประกาศตามนั้นก็ไปสังกัดพื้นที่มัธยมตามประกาศเดิมราชกิจจานุเบกษานะคะอีกครั้งหนึ่งนะมีการแก้ไขบางตัวแยกออกนะคะเอาล่ะเรารู้จักกัน นะ มัธยมเมื่อก่อนนี้น้อยกว่านี้อันนี้เพิ่มขึ้นต่อไปเรามารู้จักเอาละของประถมมั่ง เราก็ลูกเดียวกันแม่เดียวกันสพฐนะคะเอามาดูประกาศกระทรวงการกำหนดและแก้ไขเปลี่ยนแปลงเขต พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปี54เห็นไหมอันนี้26สิงหาปี54นะคะก็กำหนดแก้ไขเดิมนะเมื่อก่อนมีน้อยกว่านี้นะคะรวมประถมกับมัธยมนี่เป็นปี53ถูกไหมก็มาเพื่อในการบริหารและการจัดการระดับประถมมีจำนวนเท่าไหร่183เขต เนื่องจากอะไรมันมีการแก้ไขแยกนี่ไงบึงกาฬเซกาโซ่พิสัยบุงคล้าบึงโขงหลงนี่ปากคาดคอนเจริญศรีวิไลมันมาจากหนองคายเนาะเปลี่ยนมานะคะให้มาขึ้นอยู่กับจังหวัดบึงกาฬนะคะเลียบชายตะเข็บตรงฝานนะคะถ้าเราหันหน้าเข้าหาพื้นที่อีตรงที่มันแวกเข้ามานะคะเนี่ยชี้ตรงนั้นแหละนะ มันติดกับสกลนครก็พอเข้าใจนะคะอันก็เพิ่มขึ้นมาเนี่ยหนองคายก็เลยแบ่งเขตมันก็เลยเยอะขึ้นนะคะ เอาละยกเลิกตัวเก่า กำหนด บึงกาฬนะท้องที่ทุกอำเภอที่อยู่ในบึงกาฬนะคะ เป็นจังหวัดสุดท้ายนะคะเอาละ ต่อไป ครูพูดหรือยังอันนี้ไม่มั่นใจอ่ะดูนิดหนึ่งสิ เหมือนพูดแล้วนะ พูดหรือยังไม่รู้แถมแล้วกันกฎกระทรวงนะเรื่องการแบ่งสพฐนิดเดียวกฎกระทรวงเรื่องการแบ่งราชการเห็นไหมกลายเป็นกฎกระทรวงถ้าแบ่งกรมเป็นกฎกระทรวงเห็นไหมแบ่งราชการในสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาเผื่อท่านผู้บริหารนะอาจจะได้รู้นะคะเอาระเบียบบริหารราชการกระทรวงรัฐมนตรีเป็นคนรัฐมนตรีกระทรวงเป็นคนก็ออกนะคะเขาบอกว่าอำนาจหน้าที่ของสพฐนะให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีภารกิจเกี่ยวกับการจัดและส่งเสริมการศึกษาขั้นพื้นฐานมีอำนาจดังนี้สพฐมีอำนาจอะไรลูกจัดทำข้อเสนอนโยบายแผนพัฒนาการศึกษามาตรฐานการจัดการศึกษาและ หลักสูตรแกนกลางเห็นยังนี่สำนักงานนี่ ข้อที่หนึ่งเลยข้อสอบใครเป็นคนจัดทำหลักสูตรแกนกลางตอบนี่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเห็นไหมแล้วก็จะทำแผนพัฒนาการศึกษาด้วยที่เราดูแล้วกันปี66อ่ะถึงปี70กำหนดหลักเกณฑ์การสนับสนุนเห็นไหมทรัพยากรเมื่อกี้เราเรียนหรือยังการดำเนินการบริหารน่ะทรัพยากรเงินอุดหนุนน่ะนี่เห็นไหม เงินอุดหนุนกสพทเป็นคนจัดยังไม่พอพัฒนาระบบส่งเสริมประสานงานเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศเทคโนโลยีในการใช้การเรียนการสอนเห็นไหมแล้วก็นิเทศ ติดตาม พัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาดำเนินการเกี่ยวกับงานเลขานุการของคณะกรรมการปฏิบัติงานอื่นตามที่กฎหมายมอบหมายนะรัฐมนตรีมอบหมายคณะรัฐมนตรีมอบหมาย นะคะเอาเรามาดูในสพทเราสเสือพอพานทอฐานจุดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เขาแบ่งส่วนราชการดังนี้หนึ่งเห็นไหมทุกกรมจะมีกลุ่มอะไรมีสำนักอำนวยการพอมีของเราก็มีไหมเขตมีไหมมีอำนวยการ สำนักการคลังและสินทรัพย์เห็นไหมมีไหมมีเหมือนกันติดตามประเมินสำนักทดสอบสำนักเทคโนโลยีนี่นะคะแล้วก็สำนักนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักบริหารการศึกษาพิเศษนี่พิเศษแล้วก็สำนักงานพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา 9 สำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและสำนักวิชาการมาตรฐานถ้าหนูอยากจะดูรายละเอียดเกี่ยวกับหลักสูตรให้คุณครูผู้ช่วยพิมพ์คำว่าสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษามันจะมีเรื่องนี้โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นในสพทเราในกรมเรามีกี่สำนักตอบ10สำนัก เห็นไหม นะมี10สำนักแล้วผู้บังคับบัญชาของสำนักเขาเรียกว่าผู้ผอ.นะคะผอ.นะเอาแหละพอเรามี สำนักงานแล้วก็มีกลุ่มตรวจสอบภายในที่ทำหน้าที่นะคอยตรวจติดตามต่างๆนะคะดำเนินการด้านเกี่ยวกับการเงินบัญชีนะคะนี่เขาก็จะอธิบายว่าแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มจะมีหน้าที่อะไรนะคะครูก็จะไม่พูดถึงในรายละเอียดเพราะว่าเราไม่ได้เป็นผอ.เขตกับรองผอ.เขตนะคะแต่ให้รู้ว่า กระทรวงมีการแบ่งส่วนราชการเป็นกฎกระทรวงทำไมเพราะว่ามีสมควรที่จะกำหนดให้มีกลุ่มตรวจสอบภายในและกลุ่มพัฒนาระบบขึ้นในสพทนะคะเพื่อทำหน้าที่อะไรตรวจสอบการดำเนินงานเหมือนกันในสำนักงานเขตก็มีหน่วยตรวจสอบภายใน นะขึ้นตรงต่อขายต่อผอ.เขตนะคะไว้ตรวจสอบว่าการดำเนินงานการใช้เงินงบประมาณเป็นอย่างไร